ตลอด เจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมา TruePlookpanya และรายการสอนศาสตร์ เปิดค่ายเอาใจเด็กอาร์ต กับสอนศาสตร์ Art Camp ติวฟรี พื้นฐานวาดเส้น เพื่อเตรียมพร้อมเข้าคณะมัณฑนศิลป์ สถาปัตย์และคณะศิลปกรรม งานนี้มีรุ่นพี่จากคณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โดยมีน้องๆให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แม้จะเป็นเวลาเพียง เจ็ด สัปดาห์ แต่ฝีมือน้องๆ ก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่ง TruePlookpanya ต้องขอยกนิ้วให้น้องๆ ทุกคนนะครับ และสามารถเรียนเพิ่มเติมได้ใน รายการสอนศาสตร์ Art Skill ทางช่อง TruePlookpanya True Vision เก้า ทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงห้าสิบ หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ครั้งหน้า TruePlookpanya จะจัดกิจกรรมดีๆ อะไรมาให้อีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ